กลับมาที่สนามมวยคมชัดลึกอตก3นนทบุรีครับ2คู่ที่ผ่านไปนะครับ ยก4กับยก3จอดนะครับมาดูคู่3ครับเรนโบว์กับก้องพยัคฆ์
ก็ชกกันที่พิกัด125 ปอนด์ครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับจากคู่ที่แล้วครับ เรนโบว์ สก.สุไหงยิมครับ ปีนี้ก็16 ปีครับ จากจังหวัดนครปฐมครับ มีคุณสมจิตคุ้มแว่นครับเป็นหัวหน้าคณะนักมวยในดวงใจของเขาครับรุ่นพี่ร่วมค่ายครับโบวี่ สก.สุไหงยิมครับ ชกมา60 ครั้งชนะ50 เสมอ5แล้วก็แพ้5 ครั้งครับ3 ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนให้กับก้องล่าสิทธนายเคครับที่เวทีมวยลุมพินีครับ แล้วก็ชนะคะแนนเพชรเอกลูกเขาไร่ครับที่หัวหินล่าสุดเสมอกับเพชรเอกลูกเขาไร่ครับที่จังหวัดราชบุรี
กำลังบริกรรมคาถาอยู่นะครับทางด้านของเจ้าเรนโบว์ครับส่วนน้ำเงินนะครับแม่แค่สีเสื้อก็สะใจแล้วนะครับสามหาวยิมครับ ก้องพยัคฆ์สามหาวยิมครับ นักชกจาก อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับอายุ19ปี170เซนติเมตร เทรนเนอร์ก็แป๊บซี่ปอชนสวัสดิ์นะครับ3ฟอร์มหลังก็มีชนะนะครับแก่นแก้วปออ่าวทะเลบางสะเลแล้วก็มาแพ้แก่นแก้วแล้วก็ล่าสุดแพ้ช้างมังงเกียรติโยธิน
ครับเดินทางมาถึงคู่ที่3แล้วละครับเรียกว่าวันนี้ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับ ไม่ครบ5ยกมา2คู่ครับมาดูว่าคู่นี้จะมีน็อกมีนับหรือว่าไม่ครบ5ยกอีกหรือเปล่า เพราะนักมวยนี่ตั้งใจเข้ามาสู้กันเต็มที่เลยฮะเหมือนกับวรรณรงค์นักมวยสปป.ลาวนี่ขอชื่นชมหัวใจครับ
ครับ
คุณยุทธศักดิ์ล็อก3นี่ให้กำลังใจไม่ใช่ให้ทิปคนแพ้เลยนะ ให้ทิปคนแพ้เมื่อกี้ครับ
แม่ถ้าเกิด แม่ผมก็อยากเอาลงไปให้เหมือนกันนะ
<laughs> ชื่นชมหัวใจครับพี่ท่าน
<laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ
ยิ่งใหญ่จริงๆ
อย่างที่เราได้ดูสปอร์ตกันไปนะครับในช่วงระหว่าง คู่ที่ผ่านมานะครับกับมวยไทยเมกะไฟท์นะครับ เต็มรูปแบบเต็มอารมณ์เต็มความมัน นั่นก็คือมวยไทยเมกะไฟท์นะครับทุกวันศุกร์นะครับ นาว26จะประเดิมเริ่มต้นกันในนัด birthday โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรวันศุกร์ที่5พฤษภาคมนะครับนาว26เสิร์ฟความมันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับ ไปดูครับสายฝนรัตนพานุเจอกับมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับดูวิวเพชรโกศลพบกับป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยดูฟ้าใหม่ปอเรืองรำเจอกับตีโต้หอยหวานโภชนาครับสดแลกสดครับและไปดูสิงห์พลันชัยเจอกับขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลนี่คือมวยไทยเมกะไฟท์กับนาว26ที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก1วันก็คือวันศุกร์นะครับเริ่มศุกร์ที่5พฤษภาคมครับ
ถ้าพี่น้องอยากลุ้นรางวัลใหญ่ๆวันที่5ก็พลาดไม่ได้นะครับมีนัดที่ไหนก็เลื่อนไว้ก่อนให้มีนัดทีเดียวคือวันที่5ที่ลุมพินีบ็อกซิ่งสเตเดียมรามอินทราครับ รถยนต์1คันครับ Happy Birthday คุณชุนมอบให้กับผู้ที่โชคดีหางตั๋วนะครับ
คู่3ครับ น็อกกันมา2คู่แล้วครับ อาทิตย์ที่ผ่านๆมานี่ถ้าคู่แรกน็อกคู่2ก็ต้องน็อกแล้วก็คู่ตามมานี่ก็น็อกอีกครับ อาทิตย์นี้ก็เหมือนกันครับ2คู่ที่ผ่านมาไม่ครบยกครับ คู่นี้จบยกไหนน่าสนใจครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้จบยก4ทั้ง2คู่นะครับขออภัยด้วยนะครับ จบยกที่4ทั้ง2คู่เลยนะครับทั้งคู่1คู่2ครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับนักมวยครับ รับรองว่ายาบำรุงร่างกายเกล็กคูสู้ไม่ถอยนี่มอบคนละ 5,000 บาทแน่นอนกับคู่ดูเดือด กาแฟโฟกัสเพิ่มเติมให้อีกคนละ 2,000 บาทนะครับแอนตาซินก็เตะขั้นกอเข่าลอยศอกกลับนะครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ก็รับไป 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางทำยากก็เอาไป 30,000 บาทนะครับแผลแตกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละ 500 บาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงเป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาครับ
ครับขอเรียนหัวหน้าคณะและนักมวยที่มีโอกาสมาชกที่นี่ครับช่องนาว26คมชัดลึก ไม่ว่าท่านจะแพ้หรือชนะฮะแต่ว่าต้องแพ้หรือชนะแบบชนิดว่าสนุกดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันและไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมรับรองครับรายการไม่มีตกหรอกครับ
ครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับ
นะอย่างวรรณรงค์กีฬาสปอร์ตเมื่อสักครู่นี้ รายการก็น่าจะขึ้นต่อเนื่องนะฮะถึงแม้จะแพ้ครับแต่ว่าชกสนุกเหลือเกินครับ
ชกอย่างนี้พี่น้องอยากจะดูอีกแน่นอนครับ ก็ดูคู่ที่เหมาะสมต่อไปเพียงแต่ว่าเมื่อวันนี้เขามาเสริมแทนเข้าเวรแทนครับ
ครับ คือเห็นหัวใจของวรรณรงค์เมื่อสักครู่นี้อยากจะยืมหัวใจวรรณรงค์เนี่ยไปให้กับนักมวยบางคนที่ฝีไม้ลายมือดีแต่หัวใจไม่เยอะฮะ
ครับ สู้ตายจริงๆครับดูคู่นี้ก่อน มุมแดงนั้นเรนโบว์ชื่อดีฮะส่วนน้ำเงินก้องพยัคฆ์ มวยนครปฐมภาคกลางครับเจอกับมวยอีสานใต้ครับอุบลราชธานี อย่างเชิงกันเรียบร้อยเดี๋ยวพักให้น้ำก่อน
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ประกาศ นอร่าแชมพูยาขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา นอร่าแชมพูยา มีตัวยาคีโทโคนาโซลนอร่าแชมพูยาแก้ปัญหาได้ตรงจุดนอร่าแชมพูยาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืด จุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Hilux Revo แค่มอง ก็เร้าใจ ซื้อวันนี้เลือกรับฟรีชุดแต่ง TRD หรือรับบัตรกำนัลเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมข้อเสนอพิเศษอีกมากมาย ถึง 30 เมษายนนี้
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเบนด้า500ถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวแอนตาซินเยลครับบรรเทาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหาร2สรรพคุณในขวดเดียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดและยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา LP ตราเสือดาว
ยกที่สอง ของมวยคู่ที่3ครับวันนี้เรนโบว์ สก.สุไหงยิมมุมแดงน้ำเงินก้องพยัคฆ์สามหาวยิม ชื่อค่าย แปลกๆเนี่ยครับสามหาวยิมเอาเตะแล้วจับเทล้มลงไปนี่ก้องพยัคฆ์สามหาวยิม
ครับที่ผ่านมานี่ยังไม่เคยมาชกที่นาว26แห่งนี้ครับทั้งคู่เลยครับ ไฟนี้นี่เป็นไฟแรกครับ ก็ต้องโชว์หน่อยครับโชว์ฝีมือหน่อยครับ
หาวเดียวก็เป็นเรื่องแล้วนะครับนี่สามหาวเลยครับ เอาละครับสู้ในกันครับมีเหลี่ยมนะครับนี่ครับ สามหาวยิมเขาสอนมาให้มีเหลี่ยมนะฮะ
<laughs> มวยจากอีสานใต้ครับ เดชอุดมนู่นฮะอนาคตก็เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ขึ้นตรงกับอุบลราชธานี เดชอุดมครับ จังหวะเตะซ้ายหน้า ตัดล่างนี่ครับเบิ้ลไป2ดอก เริ่มแล้วครับ ศิลปะมวยไทยด้วยเพลงเตะของทั้งคู่
อาวุธยาวๆครับเริ่มออกครับแข้งขวาของทางด้านเรนโบว์ครับโดนเข็นล้มลงไปเลยครับ เอาเหลี่ยมมาช่วยแล้วครับก้องพยัคฆ์
ไม่ธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้ครับ ก้องพยัคฆ์ แข้งซ้ายก้องพยัคฆ์ครับเรนโบว์เดินต่อยหมัด ถีบไปก่อนครับทางด้านของก้องพยัคฆ์แข้งซ้ายครับเจอขวาของเรนโบว์ครับ
มวยเหมือนกันก็คือขวาเหมือนกันครับแต่ว่า ทางด้านก้องพยัคฆ์จะได้ทั้งซ้ายหน้าแล้วก็เกี่ยวครับจับก้องพยัคฆ์จับเอาเขาไม่ลงนี่เสียแรงไม่หน่อยนะ ยังไม่เสียหายเท่าไหร่ครับเจ้าอยู่
จะเกี่ยวให้ล้มยังไงก็ไม่ล้มครับหลักดีครับ เรนโบว์ครับ พยัคฆ์เดินครับต่อยลำตัวครับเรนโบว์ ก้องพยัคฆ์มีแข้งครับ เอาอีกแล้วครับพยายามจะกินให้ล้มครับไม่ล้มครับ โต้คืนครับแข้งขวาของเรนโบว์
แล้วครับทรงดีครับเรนโบว์ครับ ก้องพยัคฆ์ต้องชกไปคิดไปแหละครับจะปรับเกมยังไงครับ สองจิตสองใจครับโชคดีครับเรนโบว์นี่เตะขวานี่ไม่ถึง
125 ปอนด์ครับเวทใหญ่พอสมควรเกือบจะเฟเธอร์เวทฮะเฟเธอร์เวทนั้น126อันนี้ไม่ถึงครับขาดปอนด์เดียว125อาวุธหนักแรงครับ คนละทีคนละดอกอยู่ตอนนี้ยก2เท่านั้นนะหนทางยังอีกยาวไกล
ครับขยับเดินคู่แล้วครับเรนโบว์ นี่ครับ เอาแล้วครับครั้งนี้เอาลงจนได้ครับ พยายามมาหลายครั้งครับ ก้องพยัคฆ์
พลาดมา2ครั้งนะครับครั้งที่3เอาจนได้ครับ ก็ถือว่ายังใหม่นะครับทั้งคู่ครับเราก็ต้องให้โอกาสแหละครับมวยใหม่แบบนี้ครับ ได้โชว์ได้ฉายบ้างเอาพักก่อนครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
อยากได้เงินเหรอ
ต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ไฮลักซ์รีโว แค่มอง ก็เร้าใจ ซื้อวันนี้เลือกรับฟรีชุดแต่ง TRD หรือรับบัตรกำนัลเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมข้อเสนอพิเศษอีกมากมายถึง 30 เมษายนนี้
ไข่มุกเกาหลีจากซิตราพร้อมวิตามิน B3 UV filter ซิตราเผยผิวออร่าได้ทุกวันพิเศษโลชั่น 400 มิลลิลิตรเหลือเพียง 99 บาท เมื่อซื้อ 2 ขวดฟรี B Duck Collection มูลค่า 169 บาท วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
พลิกความอร่อยของเบอร์เกอร์ให้เป็นขอบพิซซ่า สุดกับหมูนุ่ม ชุ่มชีส ใหม่พิซซ่า Cheesy Burger อร่อยขอบเบอร์เกอร์ ทุกคำไม่เหมือนใคร
เดอะพิซซ่า 11 12
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับขอบคุณเพิ่มเติมสำหรับ Toyota Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาเกล็กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศเช่นเดียวกับยาสตรีแพนเค้กสีโอเรนเตนครับโดยเสียต้นนะครับตอบโจทย์ได้ทั้งทาภายนอกทาภายในทาไม้ทาเหล็กโทรเลยครับ 0619123434 3333 นมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจแล้วก็โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะครับเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยครับ
ยกที่3คู่ที่3นาว26ของเราถ่ายทอดสดครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ เวทีมวยอตก3เวทีมวยคมชัดลึกครับจังหวัดนนทบุรี เรนโบว์กางเกงสีแดงครับ น้ำเงินก้องพยัคฆ์ ชิงจังหวะครับ มวยขวาเหมือนกันนี่ฮะเตะขวาไปคนละดอก
ยกนี้นี่ชิงจังหวะออกแข้งครับ แลกแข้งกันเลยครับเรนโบว์ขยับเดินเสียบเข่าครับวงในก็ต่างฝ่ายต่างไล่แขนไล่ขาได้ดีครับ ตีกันไม่ถนัดครับ นี่เหน็บได้หนึ่งทีครับ
กรรมการเรียกออกมานะครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาครับก้องพยัคฆ์เจอขวาของเรนโบว์เสียบเข่าขวาครับก้องพยัคฆ์ทำได้ดีครับ
ก็เรียกลูกเสียดสีครับมันก็ต้องดูกันตรงนี้นะว่าเสียดสีไปเรื่อยๆยกละนิดยกละหน่อยเดี๋ยวรู้ครับว่าใครจะช็อตใครจะยุบ เรนโบว์เตะต่อยขวา ได้ใจแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาแต่ว่าอุ้ยโดนเข้าเต็มหน้าเหมือนกันครับเรนโบว์แล้วมีลูกหมัดแล้วก็เข้ามาตะคุบจับใน
ทางด้านก้องพยัคฆ์โดนแล้วนี่มีอาการครับ ทีต่อทีนี่ดูตอนนี้นี่ทางด้านเรนโบว์ครับได้หนักครับ
แกไม่ยกบังด้วยครับแข้งขวาของเรนโบว์ครับเต็มชายโครงครับเอาละครับต้องยกบังอย่างนี้ครับเนี่ยครับแข้งขวาโดนซี่โครงอีกแล้วครับ อ้าวซ้ายโต้ครับก้องพยัคฆ์ขวาไปครับต้องยกบังนะครับต้องเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับ เอาเสียบเข่าขวาครับเรนโบว์ครับแทงขวาโต้ครับก้องพยัคฆ์
อ้าวดินสู้เหมือนกัน จะเวียงให้ลงไม่ลงครับไม่ลง กรรมการแยกออกมา เอาละครับ ต้องพยัคฆ์ต้องบังด้วยครับ นี่ครับบังระวังหมัดก็แข้งมา น่าต้องบังถูกแล้วครับ ดูวงใน วงในก้องพยัคฆ์ หาช่องจะตี ต่างคนต่างป้องกันตัวบล็อกอย่างนี้ตีไม่ได้
เรนโบว์ขยับเดินต่อครับ ยิ่งชกก็ยิ่งทำได้ดีครับ ส่วนก้องพยัคฆ์ นี่ครับ โดนแล้วโต้เน้นๆครับเรนโบว์
เสียบซ้ายไปหนึ่งดอกครับเสียบแล้วแช่ด้วยครับ แข้งขวานี่โชคดีครับหลุดไปนิดเดียวฮะ ก้องพยัคฆ์แม่แข้งขวาจะเตะแล้วไม่มีน้ำหนักของอาวุธซะแล้วนะครับก้องพยัคฆ์ตอนนี้เจอแข้งซ้ายครับโต้ด้วยซ้ายหน้า
ช่วงปลายยกนี้ speed พลังแข้ง เริ่ม slow ขึ้นมาหมายถึงยกช้าไปหน่อย แต่ว่าเรนโบว์ยังดูปราดเปรียวอยู่นะ นี่ฮะเตะซ้ายหน้า ถึงไวยก speed แข้งได้เร็วครับ
เรนโบว์นี่แกเตะแม่นครับนี่ครับ ส่วน ทางด้านก้องพยัคฆ์เรี่ยวแรงก็เหมือนจะลดน้อยถอยลงไปครับตอนนี้อ้าววงใน รัดเอาไว้ครับ
กรรมการประธานนะครับแยกออกมาครับหมดยกพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
หวานมากไป
Happy birthday to you.
หวานน้อยไป
Happy birthday นะ
ไม่หวานขนาดนั้น
หวานกำลังดีแบบแมนซัมฟ้าเทาสูตรน้ำตาลน้อย
แค่หวานขนาด
มีคอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัม ซิงค์และวิตามินซี ใหม่แมนซัมฟ้าเทา
เพราะผิวคุณบอบบาง จึงต้องดูแลอย่างอ่อนโยน ใหม่ V Sensitive Touch ไม่มีใบมีดมาสัมผัสผิว หมดกังวลเรื่องใบมีดบาด ผิวดูเรียบเนียนในขั้นตอนเดียว ขจัดขนอย่างอ่อนโยนและแม่นยำ ใหม่ V Sensitive Touch พิเศษ 699 บาท ถึง 16 พฤษภาคมนี้
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
เอาวันนี้ครับ
ใหม่วอลไอศครีมแซนด์วิชไอศครีมเข้มข้นรสช็อกโกแลตและกลิ่นวานิลา ประกบด้วยบิสกิตนุ่มๆ อร่อยเต็มคำ เย็นฉ่ำต้องลอง
ขอบคุณท่อน้ำไทยนะครับท่อดีท่อ PC ท่อน้ำไทยนะครับสนับสนุนภาพสวยๆครับเนี่ยครับแข้งขวาหมัดขวา ออกอาการเลยนะครับเนี่ยครับแข้งขวาหมัดขวาของเรนโบว์ครับก้องพยัคฆ์สะดุดไปเลยครับขอบคุณเพิ่มเติมนะครับสำหรับทางด้านของ Toyota K Motor นะครับศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้กล้ารับประกันเครื่องยนต์ถึง 8 ปีนะครับโทรเลยครับ 026626555 คิดถึง Toyota คิดถึง K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกรียนนะครับบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นชุดกีฬากีฬานะครับโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตครับสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสสจตีไพฑูรย์จันแจ่มยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวครับของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดและอุปกรณ์มวยท็อปคิง
ยกที่ 4 คู่ที่ 3 ครับเรนโบว์แดงน้ำเงินก้องพยัคฆ์ เข้าไปอุ้มไว้ก่อนครับเรนโบว์ เป็นฝ่ายคุมสถานการณ์อยู่ตอนนี้ครับ เล่นเตะนี่ได้ดีทั้งเตะแม่นเตะดีทั้งซ้ายและตอนนี้ตีในโอ้แกบินตีเลยครับเข่ากระทุ้ง นี่กระทุ้งเข่าซ้าย
โอ้
สะบัดหลุดออกมา ก้องพยัคฆ์เดิน เดินเข้าหา
ตอนนี้นี่กล้องทางด้านเรนโบว์ครับ ก็เลือกเอาแล้วครับวงนอกวงในครับ วงในลูกจับนี่แข็งแรงเห็นชัดครับ ยังสู้อยู่ครับทางด้านก้องพยัคฆ์
ไม่สู้ไม่ได้ครับผู้โดยสารเยอะครับ แข้งขวาครับเรนโบว์แม่นี่ครับแค่สองจิตสองใจนะครับประสบการณ์มวยยังน้อยไปนิดนึงครับทางด้านของเจ้าก้องพยัคฆ์
เริ่มคิดได้ทำไม่ได้นะครับทางด้านก้องพยัคฆ์ เพราะว่าจังหวะของเรนโบว์นี่เห็นหมด ขยับอะไรมา นี่ยกสี่แล้วครับ โดนแข้งทั้งซ้ายหน้านี่ครับ เริ่ม ตีหัวเข้าบ้านแล้วครับนี่ฮะเด็ดหนึบเลยฮะขวางและขาเอาไว้
โอ้โห เตะละพับเลยครับ เรนโบว์ครับ เรี่ยวแรงไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ก้องพยัคฆ์ยืนอยู่ด้วยหัวใจครับพยายามจะสู้แหละครับ แต่ว่านี่ครับเตะก็ติดบังเก็บได้หมดครับ เรนโบว์ วงในก็ล็อกเอาไว้ครับ
พยายามอยู่นะฮะ ก้องพยัคฆ์สามหาวยิมครับ แข้งขวาของเรนโบว์ครับเรนโบว์เองก็ไม่อยากจะทำแล้วนะครับตอนนี้
เสียงกองเชียร์เงียบไปแล้วครับ ก็ดูว่าทางด้านเรนโบว์ฮะ เน้นจังหวะโชว์ฮะเพลงเตะทั้งซ้ายและขวา แฟนมวยถูกต้องแล้วครับกรรมการ คือสู้ไม่ได้แล้วครับ เดินเข้าไปรับแข้งตลอด สนุกข้างเดียวฮะ เป็นนั้นว่าทางด้านมุมแดงครับคู่นี้ เรนโบว์ สก.สุไหงยิมเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่ 4 ครับ
ก็3คู่ ยก4หมดเลยครับ เดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมนะครับนี่ครับทุบบริเวณลำตัวไปก่อนครับ ซี่โครงซี่สุดท้าย ซี่โครงก้องพยัคฆ์ครับแล้วก็แข้งขวาก่อนหน้านั้นโดนมาน่วมแล้วนะครับทางด้านของเจ้าก้องพยัคฆ์ครับ